ค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณ Kru Oat นะคะในวันศุกร์นะคะ สุดสัปดาห์เหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นรายวิชานาฏศิลป์ค่ะ พร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหมคะ ไปเลยค่ะ ค่ะนักเรียนคะ วันนี้นะคะในเรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่า นาฏยศัพท์หมายถึงอะไร ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาทำความรู้จักกับคำว่านาฏยศัพท์กันก่อนเลยนะคะ นาฏยศัพท์หมายถึงคำที่ใช้เรียกลักษณะหรือกริยาท่าทางการแสดงของนาฏศิลป์ไทย เช่น การจีบ ตั้งวง ประเท้า โดยใช้อวัยวะทั้งศีรษะ ใบหน้า ลำตัว แขน ขา มือ และเท้า ผสมผสานกันนะคะ ทำให้เกิดเป็นท่ารำนั่นเองค่ะ การจีบนะคะ ก็คือการใช้หัวแม่มือจรดกับข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือทั้ง3เนี่ยเหยียดตรงนะคะ แล้วก็กรีดนิ้วออกไปอย่างสวยงาม ในลักษณะที่คล้ายกับพัด การจีบทุกครั้งนะคะ จะต้องหักข้อมือเข้าหาลำแขนเสมอค่ะ นี่คือท่าการจีบหงายค่ะ และนี่คือท่าการจีบคว่ำค่ะ ซึ่งในการเรียนนาฏศิลป์ไทยนะคะ ก็จะมีคำใช้เรียกแทนผู้หญิงและผู้ชายดังนี้ค่ะ ตัวนางจะใช้เรียกแทนผู้หญิงนะคะ ส่วนตัวพระก็จะใช้เรียกแทนผู้ชายค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการตั้งวงค่ะ การตั้งวงก็จะแบ่งออกเป็น 1 วงบน 2 วงกลาง 3 วงล่างค่ะ วงบนยกแขนข้างใดข้างหนึ่งขึ้นแล้วงอแขนให้เป็นเส้นโค้ง โดยให้แขนอยู่ข้างลำตัว ตั้งมือแบขึ้นทั้ง4นิ้วนะคะ ให้ปลายนิ้วทั้ง4หันเข้าหาแง่ศีรษะ หันฝ่ามือออก นิ้วหัวแม่มือแยกออกนะคะ งอเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย พร้อมทั้งหักข้อมือเข้าหาลำแขนค่ะสำหรับความสูงของวงนะคะ ตัวนางวงบนสูงระดับหางคิ้ว ส่วนตัวพระวงบนสูงระดับแง่ศีรษะค่ะ ต่อไปเป็นการตั้งวงระดับวงกลางค่ะ ทั้งตัวพระแล้วก็ตัวนางนะคะ ปลายนิ้วทั้งสองข้างจะอยู่ระดับหัวไหล่ค่ะ พร้อมทั้งหักข้อมือเข้าหาลำแขนเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการตั้งวงระดับวงล่างค่ะ วงล่างเนี่ยก็คือปลายนิ้วนะคะ ทั้ง4จะอยู่ระดับหัวเข็มขัดนะคะ นิ้วหัวแม่มือจะแยกออกงอเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อยค่ะ พร้อมทั้งหักข้อมือเข้าหาลำแขนค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนนาฏยศัพท์กันอีกครั้งนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นักเรียนลองดูนะคะว่าท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ ท่าจีบหงายค่ะ นักเรียนลองดูนะคะว่าท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ ท่าจีบคว่ำค่ะ นักเรียนลองดูนะคะว่าท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ ท่าตั้งวงบนค่ะ นักเรียนลองดูนะคะว่าท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ ท่าตั้งวงกลางค่ะ นักเรียนลองดูนะคะว่าท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ ท่าตั้งวงล่างค่ะ และอีกคำถามนะคะ ตัวพระใช้เรียกแทนผู้แสดงที่แสดงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ คำตอบก็คือ ผู้ชายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนางก็ใช้เรียกแทนผู้แสดงที่แสดงเป็น ผู้หญิงนั่นเองค่ะ
ค่ะ นักเรียนทุกคนคะจบบทเรียนสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ดูคลิปแล้วทำท่าตามถ่ายภาพส่งมาในอัลบั้มได้เลยนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ